คุกกี้สูตรทำขายสูตรทำเงินนะคะสำหรับสูตรนี้ค่ะ วิธีทำก็ง่ายๆส่วนประกอบก็ไม่กี่อย่าง มาทำกันเลยค่ะ นี่เลย น้ำตาลทราย หนึ่งร้อย กรัม เนยเค็มหรือว่าเนยจืดก็ได้ค่ะ หนึ่งร้อย กรัม แป้งสาลีอเนกประสงค์ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ถั่วลิสงบดนะคะ ห้าสิบ กรัม ลูกเกดสับหยาบนะคะ สามสิบ กรัม แล้วก็กลิ่นวานิลา หนึ่งฝา ไข่ หนึ่งฟองค่ะ ถ้าเกิดว่าใช้เนยจืดนะคะ ให้เติมเกลือนะคะ เศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะปั่นนะคะ น้ำตาลกับเนยนะคะ ให้ละลายเข้ากันดีค่ะ ให้เนียนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ จากนั้นค่ะ ตอกไข่ลงไป หนึ่งฟอง เติมกลิ่นวานิลาดับกลิ่นคาวไข่ แล้วก็เพิ่มความหอม หนึ่งฝาค่ะ แล้วก็ปั่นส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเติมแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ หนึ่งสูตรนะคะ จะทำได้อยู่ที่ สี่สิบเก้า ชิ้น แล้วก็ส้มก็จะใส่กระป๋องหนึ่งนะคะ เจ็ด ชิ้นค่ะ ทั้งหมดก็จะได้อยู่ เจ็ด กระป๋อง เจ็ด กระปุกนะคะ ปั่นแป้งสาลีให้เข้ากับส่วนผสมของทุกๆอย่างค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ ไม่ต้องปั่นนานค่ะ เอาพอเข้ากันพอค่ะ ใช้ไม้พายคนก็ได้นะคะ ในขั้นตอนนี้ค่ะ เติมถั่วลิสงค่ะ ถั่วลิสงนำไปคั่วแล้วนะคะ อบแล้วค่ะ ส้มจะเติมงาดำงาขาวนะคะ อย่างละครึ่งช้อนชาค่ะ เพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มคุณค่าให้กับคุกกี้ของเราเข้าไปอีกค่ะ จากนั้นก็ปั่นให้เข้ากันดีค่ะ สามารถใช้ไม้พายคนในขั้นตอนนี้ได้ค่ะสูตรนี้อร่อยจริงๆค่ะ ส้มทำขาย ขายดีมากค่ะ ลูกค้าติดใจทุกราย ซื้อซ้ำตลอดค่ะ สามารถที่จะขาย ยี่สิบ บาท ยี่สิบห้า บาท สามสิบ บาท สามสิบห้า บาทได้ค่ะ สำหรับกระปุกที่ส้มใส่นะคะ แต่ว่าส้มเอาแบบขายง่ายๆ แล้วก็เป็นเพื่อนที่ทำงานนะคะ คนรู้จักกันนะคะ ที่อุดหนุนคุกกี้สูตรนี้นะคะ ส้มก็ขายแค่ยี่สิบ บาทหรือ ยี่สิบห้า บาทค่ะ จากนั้นนะคะก็เราจะ ปั้นคุกกี้นะคะ นำกระดาษไขวางใส่ถาดแล้วก็ปั้นแบบนี้เลยนะคะ ช้อนของส้มจะเป็น หนึ่งช้อนชานะคะ เต็มช้อนนะคะ จากนั้นจะใช้มือที่ล้างทำความสะอาดแล้วกดให้แบนหรือใช้ส้อมแบบส้มก็ได้นะคะ กด อบที่ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ใช้เวลาอบประมาณ สิบห้า นาทีถึง สิบแปด นาที หรือคอยสังเกตดูสีคุกกี้นะคะ เมื่อเหลืองสวยแล้วก็นำออกจากเตาอบได้เลย จากนั้นนะคะนำใส่ ตะแกรงพักไว้ให้เย็นสนิทก่อนที่จะนำใส่ภาชนะ ที่มีฝาปิดก็จะเก็บไว้ได้นานกรอบนานอร่อยนานค่ะ สูตรนี้จะได้อยู่ที่ เจ็ด กระป๋อง เจ็ด กระปุก ขาย ยี่สิบถึงสามสิบห้า ได้เลยสำหรับ ขนาดปริมาณ ที่ส้มทำนะคะ นี่เลยออกมาเรียบร้อยแล้ว ส้มก็จะนำมาแพ็คใส่ กระป๋องแบบนี้นะคะ จะเป็นแก้วนะคะ แก้วแล้วก็ฝาโดมขนาด เจ็ด ออนซ์ ส้มจะใส่ เจ็ด ชิ้นค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ปิดฝาให้สนิท เขาจะเป็นฝาโดมนะคะ ไซส์เดียวกัน เป็นแก้วน้ำขนาด หก ออนซ์ค่ะ แต่เป็น พลาสติกแข็งค่ะ อยู่ทรงสวยงาม แพ็คไปเรื่อยๆค่ะ ชิ้นเล็กใหญ่ผสมค่ะ ให้ปริมาณเท่าๆกันในทุกกระป๋องนะคะ จากนั้นก็ตกแต่งเพื่อความสวยงามนะคะ ด้วยสติกเกอร์ thank you ค่ะ ติดทุกกล่องเลย ขอบพระคุณนะคะที่รับชมคลิปของส้มจนจบนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สูตรนี้สามารถนำไปทำขายได้จริงๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่มากดติดตามให้ช่องสบายสไตล์ส้มจี๊ดนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมจำหน่ายค่ะ คลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ